Step ความรู้ที่เจ็ดนะครับการคำนวณเกี่ยวกับเลนส์ซ้อนเลนส์หรือ เลนส์กับกระจกซ้อนกันนะครับอ่ะ นะฮะอ่ะลองมาดูตัวอย่าง สมมุตินะครับว่ามีเลนส์ นูนกับเลนส์เว้าซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับแน่นอนครับในการคำนวณเราต้องคิดสองครั้งนะครับนะ คิดสองครั้งยังไงนะครับคิดสองครั้งแบบนี้ครับอันนี้เป็นวัตถุใช่ไหมครับนะเราก็ต้องหาก่อนว่าภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวแรกเนี่ยเกิดตรงไหน ภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวแรกเกิดตรงไหนสูตรที่เราใช้ก็คือหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash ใช้สูตรนี้นะครับสมมติพี่บอกว่าคำนวณมาแล้วเนี่ยได้ระยะตรงนี้นะครับได้ภาพมาภาพเกิดตรงนี้นะครับระยะภาพตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบเซนนะครับระยะตรงนี้มีค่าเท่ากับสิบเซนเป็นระยะภาพที่พี่คำนวณได้ นะครับอันนี้เป็นภาพที่เกิดจาก เลนส์ตัวที่หนึ่งภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวที่หนึ่ง นะครับสมมุติพี่บอกว่าเลนส์สองตัวนี้วางห่างกันเป็นระยะ สิบห้าเซนเลนส์สองอันนี้วางห่างกันเป็นระยะสิบห้าเซน นะครับ อันนี้เราคำนวณครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็คำนวณอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับคำนวณหาภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวที่สองเนี่ยคำนวณหาภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวที่สองเนี่ยนะครับ ภาพตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นวัตถุภาพตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นวัตถุนะครับเป็นวัตถุให้กับเลนส์ตัวที่สองเป็นวัตถุให้กับเลนส์ตัวที่สองระยะวัตถุตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ระยะวัตถุตรงนี้ มีค่าเท่ากับ ตรงนี้สิบห้าอันนี้สิบอันนี้ก็ได้เท่าไหร่ห้าเซนระยะวัตถุตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับห้าเซน โอเคไหมนะครับเราก็คำนวณหาระยะภาพได้จากสูตรหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash นะครับใช้สูตรนี้นะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะนะฮะสมมุติว่าเราคำนวณแล้วนะครับนะสมมุติว่าอันนี้คือสิบห้าเซนนะ แต่ว่าเราคำนวณแล้วเนี่ยสมมุติว่าภาพเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์ตัวที่หนึ่งเนี่ย ภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์ตัวนี้นะคำนวณแล้วเนี่ยพบว่ามันอยู่ ตรงนี้ครับระยะยี่สิบเซน นะครับภาพที่เกิดขึ้นมาตกตรงนี้เลย นะครับไอ้ภาพตรงนี้แน่นอนครับทำหน้าที่เป็นวัตถุ วัตถุให้กับเลนส์ เลนส์ตัวที่สองจริงไหมทำหน้าที่เป็นวัตถุให้กับเลนส์ตัวที่สอง ระยะวัตถุก็คือระยะตรงนี้ เท่าไหร่ครับ S ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบลบสิบห้าก็ได้ห้า ห้าเซนครับแต่ว่าต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปตรงนี้จุดนี้ต้องระวังนะอย่าพลาดนะอย่าลืมนะอ่ะพี่ขอย้ำเลย นะครับอย่าลืมนะครับต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไป ถ้า วัตถุอยู่ข้างหน้าเลนส์ค่าเป็นบวก นะครับวัตถุอยู่ข้างหน้าเลนส์ค่าเป็นบวก นะครับถ้าวัตถุมันไปอยู่ข้างหลังเลนส์อันนี้ทำหน้าที่เป็นวัตถุนะทำหน้าที่เป็นวัตถุให้กับตัวนี้ วัตถุอยู่ข้างหลังเลนส์ต้องติดลบครับเขาเรียกมันว่าวัตถุเสมือนเรียกว่าวัตถุเสมือนให้ค่าเป็นลบ นะครับ โอเคนะ ถ้าอยู่ข้างหน้าคือวัตถุจริง ค่าเป็นบวกถ้าอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่าวัตถุเสมือนให้ค่าเป็นลบอย่าพลาดนะหลายคนพลาดตรงนี้นะครับ